ปล่อยกลับมาผมลอนนั่นแหละ ยืดให้แบบมันทำงานช่วงถ่ายซีรีส์ให้มันง่ายขึ้นครับ ถ่ายซีรีส์จบ ก็เดี๋ยวไว้กลับมาไว้ผมลอนเนื้อเนาะ อันนี้มันแบบผิดหูผิดตา มันไม่ชินอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยชินตัวเอง เท่าไหร่ เนี่ย มันก็จะปิดตาให้ปะถ้าไม่มี อุ๊ย อะไรอะ เมื่อกี้คืออะไร รอซีรีส์ที่เธอเล่นอยู่นะ รอเหมือนกันเลย ยังอยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง น้ำตาลไปไหน น้ำตาลอยู่ใน ของหวานครับ ที่ว่าผมอยากส่งเหรอ ใช่ครับ ยื่นไปนี่ก็ว่าให้มันทำงานง่ายขึ้นทุกคน มันแบบ คือเวลาผมไปทำงานมันก็ต้องไดแล้วก็ หนีบเพื่อที่จะเซตใช่ไหม แต่ว่าจริงๆ ถ้าถามตัวผมเองนะ ผมจะชอบตัวเอง ผมอยากสกมากกว่า แต่พอมันถ่ายซีรีส์เข้าใจป่ะว่า พอยืดตอนเช้าไปตอนบ่ายมันกลับมาหงิกอีกแล้วอ่ะ ก็เลยถ้าถ่ายซีรีส์จบ ถ่ายไอ้ยืดให้มันถ่ายซีรีส์จบไปก่อนแล้วกัน มันเป็น character นี้ด้วย แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาผมอยากสกก็ได้ อะไร MV เธอใจร้ายมากนะใช้ฉันทำไมเนาะ ว่าใจร้ายเกินไปอ่ะ ผู้กำกับอะใจร้าย ไม่ใช่ผู้หมายถึงว่าที่ผมเล่นผู้กำกับนะ หมายถึงว่าคนที่กำกับอันเนี้ยใจร้าย ไม่ใช่ผมเป็นนักแสดงผมมีหน้าที่ถ่ายทอดเรื่องราว แต่ผมไม่ใช่คนเขียนบทออกมาไง เข้าใจปะ แต่ก็ ชีวิตจริงมันอาจจะใจร้ายกว่านี้ก็ได้นะ ที่ว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครเนี่ย ใครจะนอนแล้วนะครับ ฝันดีนะครับ บ๊ายบาย พรุ่งนี้ตื่นไปโรงเรียนกันนะครับ เข้าใจไหม ตื่นไปทำงานกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็นอนแล้วครับ ผมมา 20 นาที เพราะว่า ให้ทายทำอะไร 20 นาทีเนี้ย คิดว่าผมรออะไรอยู่ ทุกคนน่าจะรู้ว่าผมรออะไรอยู่อีก 20 นาทีนี้นะครับ เราข้ามมาส่งไม่ใช่ ซักผ้าถูกต้อง <laughs> เก่งว่ะ <laughs> เก่งว่ะ รู้ได้ไงอ่ะ ไม่ตากจ้ะซักก่อนเนาะ ผมเป็นคนซักผ้าตอนดึกนะ แล้วก็ต้องตาก แต่ไม่เหม็นอับนะทุกคน มันมีแบบผงซักฟอกที่มันทำให้แบบไม่เหม็นอับอยู่ เข้าใจไหม ยืดผมที่ไหนยืดที่ Hive Salon ครับ HIVESALON Hive Salon ที่ยืดที่ เซ็นทรัลเอมบ s ซีครับร้านพี่ก้อง Hive Salon ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว พี่ก้องทำให้ครับผม Good night ครับทุกคน Good night ครับ Good night ครับ Good night ใครนอนแล้วนอนได้เลยนะครับ ไลฟ์ที่ไรซักผ้าตลอดใช่คือบางทีมันว่างไงไม่รู้จะทำอะไรรออ่ะ ไปนอนแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า ตื่นมาดูเธอเลยนะกลับไปนอนซะ กลับไปนอน กลับไปนอนเดี๋ยวมันตื่นสายพรุ่งนี้ นี่เกือบตี 3แล้วเวอร์เที่ยงคืนเนาะยังไม่ถึงเลยฉันเที่ยงคืนฉันปึ๊บปับฉันไปเลยเที่ยงคืน จบ สวัสดีฟิลิปปินส์ Mabuhay หนูเพิ่งกินมาม่าเพิ่งเสร็จโอเคเลิศกินดึกนี่คือสุดยอดฉันก็ชอบกินตอนดึกเหมือนกันเต้นให้ดูหน่อยไม่ ฉันไม่ชอบเต้น อ๋อจะตี 2แล้วที่ญี่ปุ่น อาริกาโตโกเซมัสถูกไหม คุมบังวะ <laughs> เขาบอกคุมบังวะสวัสดีตอนเย็นนะผมสวัสดีตอนคืนรวมทีเดียวเลย ตีแบดมาเป็นไงบ้างสนุกดีครับไม่ได้ไปตีนานมากกับแก๊งนั้นคือเมื่อก่อนอะผมจะไปตีกับพวกแก๊งมิวอยู่แล้วบ่อยมากตั้งแต่ตอนที่ถ่ายแค่เพื่อนกับเพื่อนแล้วแต่ว่าพอ งานมันเยอะอะไรก็ไม่ได้ไปแล้วก็เพิ่งนานๆจะไปทีก็สนุกดีครับ ฝนตกไหมตกแล้วหยุดแล้วครับ Hello Ito fan Hello Why you not sleep ฮะ ดึกแล้วนะเนี่ย <laughs> พูดอะไร มีแผนพัทยาไหมครับ ไม่ใช่พัทยามันคือบางแสนปะจะไปร้านคาเฟ่ของพี่ออฟอะครับ พี่แบ็คออฟออฟนพนัทอะเขาเปิดคาเฟ่อยู่แล้วก็มีแผนว่าจะไปอยู่ ร้านชื่ออะไรหรอ ลองไปดูใน IG พี่ออฟอุ๊ยห้ามพูดลองไปดูในอจพี่ออฟแล้วกันแบ็คออฟ เขาน่าจะมีแท็กไว้อยู่นะจำไม่ได้ที่ร้านที่เจมินายไปถ่ายเสื้อผ้าน่ะ ที่ออกคอลเลคชันล่าสุดอ่ะร้านก็นั่นก็ร้านพี่ออฟนะ สวยร้านสวยมากทุกคนไปได้นะ อันนี้แอบขายให้เลยแต่มันสวยจริงเว้ย ลองไปดู พี่มาพูดภาษาเวียดนามให้ฟังหน่อยเธอสอนสิฉันพูดไม่เป็นเธอต้องบอกให้ต้องพูดว่าอะไร สคูลเรนเจอร์บุกเรียนอีกไหมก็บุกไปแล้วนะโรงเรียนหนึ่งผมไปมาโรงเรียนหนึ่งจำไม่ได้ว่าโรงเรียนอะไรอะ แต่ไปมาแล้วแต่น่าจะ ทยอย on อยู่มั้ง เดี๋ยวจะนอนแล้วครับหนูว่ารอ ผ้าซักเสร็จแล้วก็เดี๋ยวตากผ้าแล้วก็อาบน้ำนอนแล้วจ้า ภาษาใต้วันละคำ วันนี้ขอเสนอคำว่าบักนัด บักนัด เราไปแปลกันเองว่ามันคืออะไรนี่ผมว่าต้องมีคนรู้ เธอจะไว้หนวดเหรอเปล่าไม่ไว้ ถ้ามันมีงานฉันก็โกนแต่ถ้าไม่มีงานก็จะเห็นหนวดฉันถ้าช่วงไหนเห็นหนวดก็แสดงว่าไม่มีงานแต่ถ้าวันไหนไม่มีหนวดก็แสดงว่ามีงาน มีไลฟ์ขายเสื้ออีกวันไหนคิดว่าน่าจะวันอาทิตย์นี้ครับช่วงเย็นๆประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่งไม่เกินนี้6 โมงประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งอ่ะ6 โมง 6 โมงครึ่งทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ยคิดว่าน่าจะไลฟ์อีกในอจนะฝากติดตามด้วย นะครับว่าจะปล่อยเสื้อคือเสื้อผ้าผมเยอะมากผมชอบแต่งตัวนะทุกคนอาจจะดูแบบผมไม่ค่อยแต่งตัวแต่ผมแต่งตัวนะแต่มันแค่เป็นแต่งตัวในสไตล์ของผมมันอาจจะแบบว่า ไม่ใช่สไตล์ที่ทุกคนแบบ ฮิตกันอะ ไม่ได้แบบไม่ใช่แนวเกาหลีหรืออะไรเงี้ย มันเป็นสไตล์ผมเองอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาปล่อยเสื้อผ้านะมันเยอะมันเยอะเอาไปแบ่งกันใส่บางตัวผมก็ยังไม่ได้ใส่เลยซื้อมาซื้อพอชอบ ซื้อพอชอบแล้วก็ ไม่ได้ใส่ แล้ว ก็ปล่อยไปเลย ดีใจนะถ้าใครซื้อเสื้อผ้าเรามันก็เหมือนซื้อเทสที่เราเลือกไปด้วยอะว่าแบบเอ้ยเราชอบสิ่งนี้แล้วเขาชอบเหมือนกับเราอะไรเงี้ย วันอาทิตย์ตอนประมาณ6 โมงทุ่มหนึ่งครับในอจ ชื่อช่องจำไม่ได้อีกอะ ครบ20 นาทียัง ดูเวลาไงอะ บอกที เอางี้ถ้าเที่ยงคืนเมื่อไหร่พูดเลยนะฉันจะไปเลย กินอะไรได้ยังกินแล้วจ้า กินกับ พ่อแม่ไปแล้วนะ ขอบคุณจ้าสำหรับหัวใจ ขอบคุณนะจ๊ะอจออะไร ฉันจำชื่อร้านตัวเองไม่ได้อะทุกคนจำได้ปะมีใครจำได้ปะ ได้เจอโอมไหมช่วงนี้ จริงๆโอมชวนไปคอมมอนเมื่อวันที่ไปตีแบดแต่ผมตีแบดเสร็จแล้วมันเหนื่อยแล้วก็เลยไปไม่ไหวก็เลยกลับ ที่โอมไปกับพวก เจ้าหญิงบิมบิม พี่มิกจะว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเหนื่อยแล้วอะ แต่ไว้วันหลัง ไม่สู้มันตีแบดเสร็จแล้วไง อ๋อหมายถึงโอมภวัตเหรอโอมภวัต ไม่ได้เจอนะโอมช่วงนี้เห็นมันถ่ายนี่อยู่ป้าคิดแนปอะ กับเล้งอะไม่ยังไม่ได้เจอโอมเลยแต่ว่าได้เจอล่าสุดก็เนี่ยที่ outing คุยนานมากนั่งคุยกับโอมเกือบ รวมๆนะต้องมีชั่วโมง2 ชั่วโมงอะนั่งคุยกันอะแบบอัปเดตกันว่าเอ้ยเป็นไงบ้างช่วงนี้พี่ทำอะไรอยู่ Mark try to speak English. Hello, my name is Mark. I ก็ต้องกินน้ำ <laughs> บอกว่า I happy นะ Nice to meet you ทุกคนนะ โอเคไหม เป็นไง ภาษาอังกฤษเลยปะ Hi Hi ซินชาว ได้เจอนั้นนนท์บ้างไหมนนท์เจอก็ตอน outing เหมือนกันจริงๆส่วนมากทุกคนจะไม่เจอตอน outing พอแบบงานคนละอันกันเลยแต่ว่าเดี๋ยวคือนั้นนนท์มันเจอตามที่เราถ่ายลาเนตอยู่แล้วไง มีโอกาสอยากเจอมาก มาเจอสิ Can you โอ้มันเร็วเกิน ช่วงนี้พี่มาร์คมีซีรีส์ไหมครับช่วงนี้ไม่มีนะครับกำลังแบบว่าถ่ายอยู่เนาะ แบบว่าพักงานถ่ายอยู่ไฮโซแฟมิลี่เราถ่ายอยู่แล้วก็ แฟนทันตแพทย์กำลังใกล้เปิดแล้วครับ นี่ชื่อร้านนี้ PK Vintage Shop Official ในอจนะ เข้าไปติดตามได้นะจ๊ะ นี่คนนี้ใครอ่ะ ฉัน พิมพ์มาให้หน่อยว่า IG มันพิมพ์ได้ปะ IG Vintage Shop Official อะไรเงี้ย แต่ฉันจะปักหมุดขึ้น ขอให้มีงานแล้วติดตามขอบคุณครับไปนอนแล้วฝันดีฝันดีจ้า เคยเจอแบบผ่านๆ เลิศรอ F ได้ครับทุกคนมัน รอนี่ผมเพิ่งขายหมวกของ e m i s ไปเองอะ อันนั้นเพิ่งซื้ออันนั้นเป็นใบที่แบบเพิ่งซื้อมาแล้วใส่ไปน้อยมากใส่ไป ผมให้เลยนะผมใส่ไป2 ครั้งเองอะแล้วผมซื้อมาก็ที่เกาหลีก็เกือบ 2,000 แล้วผมขาย1,000 เดียวหมายถึงว่ามันใส่แล้วอะ แล้วก็เอาไปแบ่งกันอะไรเงี้ยแบ่งกันใส่ จะได้ไม่ต้องซื้อแบบ ของมือผมไม่ควรซื้อของมือสองไงแบบแต่มันแล้วแต่คนนะบางคนก็ไม่ชอบใส่ของมือสองแต่ผมอะชอบซื้อของมือสอง มันประหยัดเยอะแล้วก็ มันมีเรื่องราว บางทีบางตัวมันเก็บมานานแล้วผมชอบความเก่าความวินเทจของมันอะไรเงี้ย ขาย ไป 1,000 บาท นี่ขอบคุณครับปักให้ ปักขึ้นยังอ่ะปักงี้ปะใช่นี่นะครับฝาก ติดตามด้วยผม แล้วแต่อารมณ์นะขายแต่ <laughs> คือไม่ได้ขายบ่อยแหละแต่ว่าก็แต่อารมณ์ไหนขายก็จะลงไว้อะไรเงี้ยแต่ว่า วันอาทิตย์นี้ก็น่าจะไลฟ์ในนั้นประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่งประมาณ 6 โมงทุ่มหนึ่งนะก็ให้น้องสาวมาช่วย อะไรเงี้ยครับ ก็มาถ้าใครชอบเสื้อผ้า มือสองชอบของวินเทจเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็สนใจก็มาได้เพราะว่า ของวินเทจมันมีเสน่ห์ของมันตรงที่แบบ มันหาซื้อได้ยากกว่าแล้วมันไม่ได้แบบ สมัยนี้มันบางตัวมันอาจจะไม่มีแล้วหรือแบบมีน้อยอ่ะผมไม่ชอบซ้ำไง เข้าใจปะไม่ชอบซ้ำใครอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะชอบของวินเทจเพราะมันไม่ซ้ำคนอื่นดี อันนี้นะเอาจอนี้เลยฝากด้วยครับ ทุกคน 3 ทุ่มยังเนี่ยไอ้เที่ยงคืนยัง กินอะไรกินเยลลี่จ้ะ เหลือ6 นาทีโอเคขอบคุณมากครับ ปีนี้เป็นคอนเจมโฟนไหมคือว่าถ้าว่างก็ต้องไปอ่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ไปแล้วอยากดูมัน perform ชอบดูเจมโฟน perform มันแบบมีเสน่ห์ทั้งคู่ ถ้าปีนี้ว่างปีแล้วมันติดงานจริงๆอ่ะมันแบบ มันไปไม่ได้มีงานถ้าไม่มีงานปีนี้ก็ไปครับถ้าผมว่างผมก็ไป Hello from Singapore. Hello. Hi. Hi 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 hi. ไป Live House อีกทีเมื่อไหร่น่าจะอาทิตย์หน้านะ น่าจะนะ ไม่ชัวร์นะ You can speak English. I don't understand. I'm sorry นะ I can speak English a little หน่อยแต่ I จะพยายามนะ อยากเปลี่ยนสีผมไหมไม่อยากจริงๆผมชอบตัวเองผมดำนะแต่ว่าถ้าเบื่อๆก็คงอาจจะลองเลยแต่ว่าตอนนี้ก็ ไม่อยาก ยังไม่อยาก อวดของขวัญหน่อยหนึ่งอย่าง จริงๆผมชอบทุกอย่างเลยที่ทุกคนให้มานะ ที่แฟนคลับให้มาวันนั้นผมแกะหมดแล้วแล้วก็ชอบทุกอันเลย เพราะผมไม่ได้มีแบบว่าหลักว่าแบบอยากได้สิ่งนี้แล้วจะดีใจกว่าการได้สิ่งนี้อะไรเงี้ยก็เลยแบบก็ดีใจทุกอันที่เขาซื้อให้อะไรเงี้ย เสียงไม่มาคล้ายพี่ออฟมากจริงเหรออาจจะเสียงแหลมๆเหมือนกันปะแหลมๆ อ๋อเหรอแต่ก็มีคนในค่ายก็บอกนะว่าแบบ คล้ายพี่ออฟหมายถึงว่าไม่ได้หน้าตาคล้ายพี่ออฟหล่อกว่าเยอะอยู่แล้วแต่แบบ บุคลิกคำพูดคำจาอะไรเงี้ยคล้ายๆพี่ออฟ เอ่อ Who is the อะไรอะเอาหายไปแล้ว Joy with Baby พี่โอม โอมดูไลฟ์อยู่เหรอ ผมพูดภาษา พูดภาษาเวียดนามไม่ได้แต่สอนผมได้ Xin chào อะ เอ้ย ผมเคยพูดตอนที่ไปแฟนมิต Xin chào mọi người mình là ใช่ปะ Xin chào mọi người mình là มาร์คครับ Xin chào mọi người mình là มาร์คครับ รีบนอนนะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าเปล่าพรุ่งนี้ไม่ต้องตื่นเช้าอะครับพรุ่งนี้มีไปออกกำลังกาย ตอนบ่ายๆเย็นๆเพิ่งดูแฟนผมมันทำเสร็จจบเมื่อกี้เลย โอ้ watching you from Taiwan thank you เชี่ยเชี่ย คุณเล่นวอลเลย์บอลหรือเปล่าไม่เล่นจ้าแต่ก็เล่นเป็นอยู่นะแต่ไม่เล่นไม่เก่งอะ เที่ยงคืนแล้วเนาะผมว่าเหมือนได้ยินเสียงเครื่องซักผ้า อยากฟังเรื่องผีไม่เอา กลัว ไม่ชอบ ไม่ชอบผีอะกลัว อยากดูซีรีส์แล้วเหมือนกันเลย แต่ยังไม่ถ่ายเลยยังไม่ได้เวิร์กช็อปเลย รอก่อนนะ ช้าๆได้พาเล่มงามเธอ เดี๋ยวมันรีบแล้วเดี๋ยวมันออกมาไม่ดีเข้าใจ เข้าใจเข้าใจครับ อุ๊ยก็ นิยายมาตอนไหนผมคิดว่าน่าประมาณปลาย เดือนนี้นะ ไม่น่าจะปลายเดือนนี้น่าจะคิดว่าน่าจะปลายเดือนนี้พี่มาไม่มีเรื่องเล่าหรอคะ วันนี้ขอวันหนึ่งได้ไหมวันนี้ไม่มีเรื่องเล่าจริงๆ ถึงมีก็ มันต้องนึกสักพักหนึ่งว้ายดนตรี thank you very much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทีใดถึงยอม บ๊ายบาย ไปแล้วนะต่อยกันเลยพรัก มาดีมาดี ต่อยเลย มันมี ของขวัญไหนที่ทำให้แบบ ต่อยหน้าฉันปะต่อยแบบ ให้ตาบวมปูดอะ เข้ามานาทีสุดท้ายเลยนี่ยังอ่ะผมให้อีก1 นาที จะได้ไม่สุดท้าย โอเคไหม Hi Brazil โอลาปะ โอลาถูกไหมเขาพิมพ์มา Hi I'm from Peru Hi Peru ฉันเคยไปเปรูด้วยนะนี่เผื่อเอาไปแปลทางทะเลฉันเคยไปแข่งแบดมินตันที่เปเอ้ยฉันเคยไปแข่งแบดมินตัน อุ๊ยน้องแมวน่ารักเกิน ฉันเคยไปแข่งแบดมินตันที่ประเทศเปรูด้วยนะ เผื่อเอาไป translate เที่ยงคืน1 นาทีแล้ว โอเค ต้องตื่นตี 5ไปเรียนกันเถอะ โอเคครับ ได้ครับทุกคนเว้ยวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ ผมไปตากผ้าแหละ เดี๋ยวไว้จะมาใหม่นะครับสำหรับคนที่อยากเจอผมในไลฟ์อีกแต่ว่า ผมจะไลฟ์อีกอันหนึ่งคืออจอนะ ในวันอาทิตย์วัน6 โมงเย็นจะมาแบบโลโลเสื้อผ้าออกอะไรเงี้ยถ้าใครชอบสไตล์เหมือนกันก็มารับน้องๆไปได้นะครับ ประมาณ6 โมงในอจ PK Vintage Shop Official ชื่อยาวมาก บ๊ายบาย Good night Good night everyone บ๊ายบาย Sweet dream นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุ พูดอะไรวะ